แปะพิกัดร้านไม่ลับในหอศิลป์ปู๊ตี่บะหมี่เกี๊ยวกุ้ง จากร้านบะหมี่รถเข็นปัจจุบันเขามีหลายสาขาแล้ว บรรยากาศ homey มากเมนูก็เลือกติ๊กได้เลยราคาเริ่มต้นที่ 65 บาท เสร็จแล้วก็เอาออเดอร์ไปหนีบไว้ให้คุณป้าด้วย ระหว่างรอคุณป้าทำคือหอมกลิ่นซุปทั่วร้านเวอร์แล้วก็เกี๊ยวตัวเบิ่มๆแบบเนี้ยบรรยากาศร้านชวนให้นึกถึงบ้านไม้สมัยก่อน ระหว่างรอเพลินๆก็มาแวะช็อปโปสการ์ดกันได้คืออันเนี้ยน่ารักจริง บอกก่อนว่าร้านเขาจะไม่ได้ใหญ่มากนะทุกคนเป็น feel homey เล็กๆ แล้วก็มีพวกเซรามิกของกุ๊กกิ๊กเนี่ยขายด้วยแวะมาช็อปได้เนี่ยแป๊บๆก็ได้กินละ นี่ก็คือทั้งหมดที่เราสั่งมา เปิดด้วยเมนูจิ้มเกี๊ยวบะหมี่เกี๊ยวกุ้งและบะหมี่เกี๊ยวกุ้งหมูแดงหน้าตาคือน่ากินมากอะบอกก่อนว่าที่ร้านเขาเป็นบะหมี่ไข่มาพร้อมน้ำซุปใสหอมหวานเกี๊ยวกุ้งคือชิ้นใหญ่มากส่วนจิ้มเกี๊ยวกินกับน้ำจิ้มสุกี้เราว่าเป็นเมนูวัยเด็กที่ธรรมดาแล้วอร่อยแล้วเกี๊ยวเขาหอมงามมากบอกเลยว่าโดนใจสุดๆ ส่วนน้ำในตู้หยิบบริการตัวเองได้เลยร้านจะเป็นโต๊ะบาร์แบบเนี้ยคือนั่งกินเพลินๆกับเพื่อนสาวได้เลยเนี่ยเราชอบคำคมที่ร้านเขียนไว้มากบอกเลยว่าเป็นร้านเล็กๆที่คนแวะมาไม่หยุดใครมาหอศิลป์อย่าแวะมาลองกินกันได้นะ ที่สำคัญคุณป้าร้านนี้น่ารักมาก